Hello, welcome to Brinkty's Company.
พี่อะใช้ชีวิตอยู่กับ Gen Z เยอะมาก คือพี่ชอบ
พี่นัน
มันไม่ได้แตกต่างขนาดนั้นอะ ขอส่งไม้ให้จิกกี้จิกแก้ม
Turn me up. I like my money like I like my niggas green. Face card, never decline, know what I mean.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับวิงนะคะสำหรับคลิปนี้เราจะมาทำ Office Vlog เป็นแบบ one day ในการทำงานของเรานะคะ คือเราไม่ได้ทำ vlog ชีวิตประจำวันนะนานมาก คลิปนี้อยากจะมาทำ vlog แบบยาวๆเพลินๆให้ทุกคนดูนะคะ ว่าช่วงเนี้ยเวลาที่เราไปออฟฟิศไปทำงานอะเรากิจกรรมเยอะมาก อย่าลืมว่าถ้าใครคิดถึง vlog ฝากกดไลค์ไว้ด้วยค่ะ ไม่ใช่แค่นั้นนะคะ เพราะว่าเร็วๆนี้เนี่ยน้องๆเนี่ยเขาอยากให้เราทำเป็น vlog หนึ่งอาทิตย์ ให้ทุกคนดูเป็นแบบยาวๆ ซึ่งถ้าใครอยากดูก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะคะ คือมันจะเป็นช่วงใหม่ชื่อว่า brinkkty Weekly จะเป็นช่วงหนึ่งอาทิตย์ของเราพร้อมกับ challenge ที่น้องๆเขาจะให้ในแต่ละอาทิตย์เดี๋ยวเร็วๆนี้มาแน่นอน ปกติอาจจะตื่นประมาณแปดโมงเก้าโมงแล้วแต่วัน ซึ่งช่วงเนี้ยก็มีไปเล่นพิลาทิส สาวสุขภาพดีเวอร์ต้องเล่นแล้วเพราะว่าร่างอ่ะมันไม่ไหวแล้วก็เลยต้องไปเล่นพิลาทิสแล้วก็เล่นหนึ่งชั่วโมงก็จะกลับมาแต่งตัวเพิ่มเติม แล้วก็มีน้องมานั่งรถโรงเรียนคือบิ๊กเหมือนเป็นรถโรงเรียนเนาะจะมีเด็กๆมาขึ้นรถเราแล้วก็ติดไปออฟฟิศด้วยไปถึงออฟฟิศน่าจะประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งไม่เลยเที่ยงก็จะถึงออฟฟิศเนาะปกติอะเข้างานก็คือ สิบโมงครึ่งถึง สิบเอ็ดโมงครึ่งแต่ว่าวันนี้น่าจะไปช้านิดนึงจะอยู่ออฟฟิศทั้งวันแบบทั้งวันแล้วทุกคนจะได้รู้ว่าชีวิต brinkkty มันวุ่นวายมากแค่ไหน เป็นที่ต้องการตัวมากแค่ไหนในออฟฟิศนี้ จริงๆ คลิปเนี้ยตั้งใจว่าจะทำเป็น vlog แบบ ไนน์ เอ เอ็ม to ไนน์ พี เอ็ม แต่บิงคิดว่ามันน่าจะต้องเลยแน่ๆ เดี๋ยวต้องแต่งหน้านิดนึง เพราะว่าอะไรรู้ว่าออฟฟิศของ brinkkty เนี่ยมีแต่เด็ก Gen Z แล้วก็เด็ก Gen Z เนี่ยเขาแต่งตัวกันไปทำงานเยอะมากแข่งกันเวอร์คือไม่รู้แข่งกับตัวเองหรือแข่งกับใครแต่คือต้องแข่งเดี๋ยวขอขึ้น fit check แต่ละวัน นี่คือน้องในออฟฟิศทุกคนดูนี่หมุนหมุนหมุนเขาแต่งกันจัดหนักมากเมื่อก่อนอ่ะก็คือถ้าไม่มีเด็กๆอ่ะเราจะไปแบบเปิงมากคือไปแบบว่าล้นๆแต่ว่าหลังๆเริ่มมาตระหนักเราก็ควรแต่งหน้าแต่งตัวบ้างเวลาไปออฟฟิศช่วงนี้ก็เลยจะมีการแต่งหน้าทุกวันในการไปออฟฟิศนะคะ จะแต่งแล้วก็เลยอยากแต่งให้ดี มันก็เลยต้องแต่งครึ่งนึงก่อนไปออกกำลังกายเซตหนึ่งแล้วก็กลับมาค่อยมาเติมอีกเซตหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวหน้าเต็มเกินตอนไปออกกำลังกาย step แรกนะคะเราจะใช้อันนี้ของ Cosrx ซึ่งจะบอกว่า คือมันต้องไปหยิบมาให้ดูแล้วแหละหนึ่งแป๊บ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 หนึ่งคือแบบมันใช้ดีมากอ่ะ มันคืออันที่เมื่อเช้าบิงใช้ตอนลอกแผ่นมาร์กออกอ่ะ คือบิงมาร์กเป็นแบบข้ามคืนผลปรากฏว่าคือตกใจนิดนึงเพราะว่าหน้ามันฉ่ำมากอ่ะ เราอ่ะเคยใช้มาร์กที่แบบแปะข้ามคืนมาหลายอันใช่ปะแต่บางอันอ่ะมันจะไม่ค่อยอยู่กับหน้าเราแล้วมันจะแบบรำคาญ แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นมาร์กที่พอแปะแล้วอ่ะทิ้งไว้อ่ะข้ามคืนหรือว่าบางวันรีบๆก็อาจจะสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงก็ได้ ตัว มาร์คมันจะเปลี่ยนเป็นใสๆจากตอนแรกที่มันเป็นแบบ hydrogel อะพอดึงออกมาหน้าวาวมาก อันนี้คือแนะนำเลยสำหรับคนที่ช่วงนี้รีบใช้หน้า แล้วก็มีออกงานบ่อยๆอะให้แปะข้ามคืนไว้เลย เดี๋ยวป้ายยาสกินแคร์แล้วก็เมคอัพช่วงนี้ไปคร่าวๆด้วยเลยนะคะ ช่วงนี้ก็จะใช้อันนี้ อันนี้มันจะเป็นตัว skin booster ของ Cosrx ซึ่งเอาไว้ใช้ก่อนลงสกินแคร์ทุกชนิด มันเป็นอะไรที่เหมาะกับคนแต่งหน้า เพราะว่าไม่อยากลงสกินแคร์หรือว่ามอยเจอไรเซอร์อะไรที่มันหนักใช่ปะบางทีลงแค่ตัวเนี้ยมันจะเป็นน้ำใสๆแบบนี้ แล้วก็เอามาตบๆเข้าไปอย่างเงี้ย เป็นตัวที่แบบเป็นน้ำแต่ชุ่มชื้นเลยอะชุ่มชื้นแบบเหมือนลงเซรั่มอะคือตัวเนี้ยเขาจะช่วยเรื่องแบบทำให้ผิวกระชับกระจ่างใสแล้วก็ทำให้ผิวแข็งแรงขึ้น ซึ่งอันเนี้ยมันก็คือสามารถใช้ได้แบบทุกวันเช้าเย็นใช้ได้เลยโดยเฉพาะคนหน้ามัน ถ้าใครไปเกาหลีอะซื้อได้ที่ Olive Young เนาะตอนนี้เหมือนมีขายในไทยแล้วก็คือใน Shopee เป็น Official ของ Cosrx เลย เดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้ากันค่ะ บิงอะเพิ่งย้ายออฟฟิศมาอยู่ในเมือง แต่เรายังไม่เคยทำแบบทัวร์ออฟฟิศหรืออะไรเลยนะ ก็เลยคิดว่าอยากจะมาทำคลิปนี้ใช่ไหม ซึ่งตอนนี้ถ้าพูดถึงก็คือพนักงานทั้งหมดอะค่อนข้างหลายคน ก็จะมีสลาน มีดรีม มีน้องแพร มีพอตเตอร์ มีพลอย แล้วก็มีน้องที่เพิ่ง เอ้ยหมดยังวะ อ๋อ ลืมคนนี้ไปได้ยังไงคู่ใจน้องแก้มคนแล้วก็เพิ่งมีน้องคนใหม่มาอีกหนึ่งคน เป็นน้องกรีน มีเด็กฝึกงาน เป็นเหมือนโปรเจกต์ที่เราทำในออฟฟิศเพราะว่าเราอยากได้อะไรใหม่ๆ แล้วมีน้องเสนอไอเดียมาว่าลองรับเด็กฝึกงานดูไหม มันจะได้เป็นอะไรที่แบบมีไอเดียใหม่ๆ ก็เนี่ยมีสามรุ่นแล้วออฟฟิศช่วงนี้ก็เลยจะค่อนข้างเจื้อยแจ้วมาก ซึ่งพนักงานที่ประจำก็จะมีประมาณ เจ็ดถึงแปด คนเนาะกับบิงแค่หนึ่งคนยูทูบเบอร์หนึ่งคือมีคนทักมาเยอะมากเริ่มแบบอยากมาฝึกงาน คือพี่อาจจะทยอยรับเรื่อยๆร่อนมาได้เลยในอีเมลที่แปะโพสต์ไว้ใน Facebook เดี๋ยวขึ้นตรงนี้ให้อีกทีนึง ส่วนใหญ่พนักงานในออฟฟิศบิงอ่ะก็เป็น Gen Z เกือบหมดนะ มีแค่บิงซาลันแล้วก็ดีมที่อายุเท่ากัน แล้วก็ที่เหลือก็คือเด็กๆหมดเลยอะยิ่งหลับยิ่งเด็กขึ้นเรื่อยๆ อันนี้ก็เป็นความงงมาก คือไม่มีคนแบบโตกว่าเลย ถ้าสมมติถามเรามุมที่เราเป็นแบบ ซี อี โอ รู้สึกว่าเราอยากให้คนที่ทำงานกับเราอะสนุก เหมือนอยู่กันเป็นแบบว่าเป็นพี่เป็นน้องอะไม่ต้องเครียดเกินไปกับการทำงาน แต่ว่าต้องได้งานนะ แล้วก็ขอกินนิดนึงนะคะ แต่งหน้าเสร็จแล้วแค่นี้แหละ คือต้องกินจริงๆอะเพราะเวลาไปออกกำลังกายแล้วไม่กินแล้วมันจะวูบเอาดิ ถุงเท้า นี่ก็คือชุดไปพิลาทิสนะคะ เดี๋ยวเรียกรถโดยสารก่อนนะคะ คือที่เราเลือกที่เล่นที่นี่เพราะว่าใกล้คอนโดมากๆ นั่งรถไปก็ประมาณ สี่ นาทีเท่านั้น
Act up and you gon' make me make a scene. Only time he hear my voice is when they play me on the screen. Got bad habits, I'm not the one you wanna keep. She a trap star, put that
ตอนนี้ขึ้นว่า สิบโมงสี่สิบ เวย์โปรตีนค่ะ aesthetic โปรการจะทำเนี่ย แพรจะมาประมาณ สิบเอ็ดโมงนิดๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปออฟฟิศกัน ซึ่งบิงมีเวลาแต่งหน้าเหลืออีกแค่ประมาณ สิบ นาที เนี่ยเสียเวลากับการพูดไปอีก โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ต่อไปก็จะเป็นการทำกาแฟนะคะ พี่นันเขาจะทำกาแฟทิ้งไว้ให้บิงทุกวัน คือจะได้แบบประหยัดเขาอุตส่าห์ได้เครื่องทำกาแฟเป็นของขวัญวันเกิดเขาก็ชอบมากใช่ไหม เป็นสิ่งที่แบบซื้อให้พี่นันแล้วรู้สึกว่าคุ้มค่ามาก แล้วก็ประหยัดค่ากาแฟไปด้วย ตอนนี้ก็จะกินแค่ของพี่นันตอนเช้านะคะ คือถ้าไม่กินแล้วชีก็จะบ่นด้วย อันเนี้ยตอนแรกว่าจะ aesthetic กูเริ่มพูดไปเรื่อยอีกแล้ว จะชอบกินกาแฟนมเยอะ โอเคไปแต่งหน้ากันค่ะ เดี๋ยวจะหาชุดก่อน เพราะว่าวันนี้เขามีนัดถ่ายคอนเทนต์กัน ซึ่งทุกวันเวลาบิงเข้าออฟฟิศอะเด็กๆอะเนาะเขาก็จะชอบมีคอนเทนต์ให้เราทำ วันนี้เขามีคอนเทนต์แบบแลกเคสโทรศัพท์กัน ต้องแต่งตัว เพราะว่าเดี๋ยวจะแพ้เด็กเอานะคะ วันนี้เนี่ยเราจะต้องไม่แพ้เด็ก เราจะต้องแต่งตัวให้ดูแบบ อุ้ยแต่มันไม่เต็มอ่ะ เด็กมันต้องเต็มแน่เลยอ่ะ อ่ะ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 เคาะเคาะอันนี้แหละเคาะ ทำไมถึงชอบเล่นพิลาทิสตอนเช้ารู้ไหม เพราะมันเป็นการออกกำลังกายที่ไม่ต้องอาบน้ำ คือมันไม่มีเหงื่อเลย เพราะว่ามันเย็น ผมสั้นมันก็ง่ายดีเนาะ โอเค มาแต่งหน้าไวๆค่ะ เพราะว่าน้องเหมือนจะใกล้ถึงแล้วฝากน้องซื้อข้าวอยู่ข้างล่าง ทุกคนอาจจะคิดว่าแบบออกกำลังกายแล้วไม่อาบน้ำ มันไม่มีเหงื่อนะ มันไม่ได้สกปรก เมื่อเช้าอาบไปแล้วไง พร้อมออกค่ะ อ่า วันนี้มีเด็กขึ้นรถโรงเรียนหนึ่งคน ก่อนจะขึ้นมึงต้องทำไมนะ
เคลียร์รถ
เมื่อเช้าเนี่ยกูรีบมากจนทำไมรู้ไหมตอนกูจะลงมาหามึงอะคือ vlog ไม่ได้ถ่ายเลยนะ กูทำกาแฟหกค่ะ แต่ท่านผู้ชมไม่ได้เห็นสิ่งนี้ไงเพราะตอนนั้นมันแบบถ่ายไม่ทัน แพรแพรมีข้าวให้พี่กินบ้างพี่หิวมากเลย
หนูซื้อให้พี่หมดแล้ว ตามสั่งภาษาใต้ขอเสนอคำว่าแดกหรือแตกเลือด คือขั้นกว่าของคำว่ากินอ่ะ กินเยอะอะ รู้นะใครอยู่ข้างบนน่ะ พวกเดียวกันแท้ๆจะแกล้งกันทำไม
ฮะ
อ้าวไม่เคยเล่นเหรอบทพระพิรุณอ่ะ
เราจะขับรถไปออฟฟิศนะคะ ปกติก็จะต้องขึ้นทางด่วนเนาะ แต่ว่าคือเรามาทำการคิดแล้วว่าถ้าเป็นวันจันทร์อังคารอะรถจะไม่ค่อยติด แต่ถ้าเป็นพุธพฤหัสศุกร์เมื่อไหร่อะ แล้วเดี๋ยวไปถึงวันนี้ แผนค่อนข้างแน่นใช่ปะ
ถ้าวันไหนพี่บิงเข้าออฟฟิศเนี่ยจะมีหนึ่งสิ่งที่จะได้ยินทั้งวันก็คือบิงบิงด่วนนี้ให้หน่อยบิงบิงพี่บิงด่วนจะเป็นอย่างนี้ทั้งวันจะค่อนข้าง famous ในหมู่ออฟฟิศเพราะว่าคนจะต้องการคำตอบจากพี่บิง
เดี๋ยววันนี้ทุกคนจะได้เห็นหน้านี้ของฉัน
อันนี้คุยงานกันอยู่ปะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นวันนี้แหละว่าเวลาเราเข้าไปทำงานทีนึงเนี่ยมันจะเป็นขนาดไหน งานก็ต้องถ่ายคำตอบก็ต้องเอา กูว่ารองเท้ากูใหญ่ไปปะ
อืม ไม่นะ ไม่เหลือ
เปิดให้หน่อย
I like my money.
ทำไมอ่ะ มันผิดยังไง
สวัสดีจ้า Good morning.
น้องกินอ่ะ คนต่อไปให้น้องกินทักทายหน่อย
ติดเบลติดอะไรคืน
Only time he hear my voice is when they play me.
ชื่ออะไรชื่ออะไรชื่อพอตเตอร์ค่ะ เอ้ยสีผมใหม่
ชื่อมิมี่ค่ะ
นี่พวกแก๊งเด็กฝึกงาน
อันนี้สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
น้องดีมค่ะ อันนี้เพื่อนที่มหาลัย
อ๋อ
เพื่อนที่มหาลัย
ชื่ออะไรคะชื่ออะไร
ชื่ออะไรคะ จีแพ้ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นแบบพี่อาวุโสนะคะ อ๋อล้อเล่นน้องน้องใหม่ Fit check fit check fit check ถึงเวลา fit check
เจ
ไม่อยู่มันมาหมดแล้วงง
The South. We running in just like these bitches run they mouth. I got the juice, but they still claiming it's a drought. If I say I'm coming through, I'm about to flip the house. That boy crazy, say he tryna have my baby.
ช่วงนี้พี่บิงจะไม่มีที่นั่ง เราก็เลยจะให้พี่บิงนั่งห้องประชุมแทน ของพี่บิงก็จะอยู่ห้องประชุมทั้งหมด ทำงานไปเลยจ้าคนเดียวเต็มๆ
เร็วๆนี้ซานมาแน่นอนนะคะ ใน Let Me Fin ค่ะ
Let me ฟิน
แล้วรู้ไหมว่าการกลับมาครั้งนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
ชอบพูดให้คนคาดหวัง
ก็มีแต่คนเม้นทุกคลิปเลยเนี่ย มาถามหามึงเนี่ย มาดูน้องแต่ละคนนะ อันนี้โต๊ะน้องพอตเตอร์ ไม่ได้เลือกจะทำงานนะ เลือกจะดูละครพีเรียดด้วย อ่ะแล้วฝั่งนี้กำลังคุยอะไรกันอยู่คะ
เรากำลังคุยกันเรื่องทริปหาดใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในอาทิตย์หน้า คือเรายังไม่ได้จองอะไรเลย ที่พักตอนนี้ก็คือโดดไปเป็น ห้าพัน แล้ว
วิงยังต้องมาขอโรงแรมนะคะ เพราะว่าเที่ยวไทยหาดใหญ่มาแน่นอน แล้วฝั่งนี้ทำอะไรอยู่คะ
กำลังตัดคลิปอยู่ค่ะ
นี่นี่เป็น spoil อันนี้คุณทำอะไรกันคะ เฮ้ยคือเอาจริงๆป่ะ พี่ว่าพี่ vlog คนเดียวไม่ได้เว้ย มิมี่ มิมี่มาถ่ายตามพี่ให้หน่อย มันจะเริ่มเป็นแบบตามติดชีวิต แต่ว่าอันนี้เป็น vlog ในออฟฟิศเรานะคะ ระหว่างที่เรารอน้องพลอยมา ทำไมนะใครจะให้พี่ทำอะไร
คือคิดคอนเทนต์ไว้แล้ว เหลือแค่พี่ถ่าย
งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปเคลียร์กันเลยไหมเดี๋ยวอะไรที่มีที่มีรูปพี่จะเคลียร์ให้เลยอะไรนะ
ไอพี่ก็เล่นมือถือมึงวะกูรอนานแล้ว
โอ๊ยมือถือกูก็ต้องเอาไปให้มัน ว้ายว้าย ไปไหนมา ปลอมหรือเปล่า อาหารเป็นพริกปลอมหรือเปล่า
อย่าสร้างประเด็นนะคะ
อันนี้ที่พี่ถ่ายพี่ชอบแบบมันใกล้ๆแล้วเป็นแนวตั้งอย่างเงี้ย มันเห็นตาชัดดีเออ แต่พี่ว่าพี่จะตัดคำให้มันสั้นลงพี่มันนานไปนิดนึงแป๊บนึงนะ
พี่บิง ขอพี่บิงขอนิดนึง เออจะจองเรือนะไปกับทัวร์แต่ว่าถ้าเหมาเรือกันไปเองอะรวมทุกสิ่งทุกอย่างประมาณสี่พัน
เอาอะไรอีกอะ อาทิตย์หน้า
พี่บิงโทษนะสั่งผักมาปะสั่งขนมมาปะ
โห
แสดงว่าเขาให้มา
กูลดคอเลสเตอรอลขอกินอะไรนะ ส่วนในออฟฟิศเนี้ย Gen Z ประมาณครึ่งหนึ่งอะ
เกินครึ่ง
เกินครึ่งอะ
นี่ก็ Gen Z
มึงไม่ให้ค่ะ
รุ่นแรก
มึง Z เหรอ
Gen Z รุ่นแรก
เอาอย่างนี้พี่ไม่ให้ Z เดี๋ยวดิ
ชื่อหวาย
แต่ใจพี่ Gen Z
ใช่
อืม
ที่แต่งตัว Gen Z ติด Gen Z เสื้อผ้า Gen Z
อืม
ใช้แรงงานประจำออฟฟิศ
ตอนนี้ผ้าม่านที่ออฟฟิศมันพัง พังมาหลายอาทิตย์แล้วไม่มีใครซ่อม
โอเค เดี๋ยวเราจะมาถ่ายคอนเทนต์ลง Brinkkty Hide the Scene นะคะ เป็นคอนเทนต์ที่เพิ่งคิดกันเมื่อกี้เลยว่าน่าจะขำกินอะไรอย่างนี้ได้ไหม ถ้าเป็นกล้องหลังสีเนี้ยไฟ คือกล้องหลังมันดูจะสวยว่ะ
อ่ะขอดูก่อนขอดูก่อน
แม่งจะดูว่าตัวเองสวยไหม โอเคมาก
โอ้ย
เอากล้องหน้าดีกว่า
กล้องหน้าดีกว่า
หนึ่งสอง
พี่นัน
ตั้งแต่เช้าเข้าออฟฟิศยันเย็นเนี่ยได้ประมาณ สิบ คอนเทนต์ฟินเช็คไปแล้วประมาณสาม account บิงไฮไปแล้ววันละสองแค่ถ่าย before กีตาร์แล้วก็เดี๋ยวน้องต้องลบหน้าใช่ป่ะเพราะพี่ต้องแต่งหน้าให้ อันนี้กับไออันที่หมุนอันไหนดีกว่า
ชอบอันนี้ อันที่หมุน
ต่อไปเป็นกิจกรรมกลุ่มนะคะ ก็คือน้องเขานัดมาแลกเคสโทรศัพท์กันนะคะ
พี่วิงคิดว่าคนที่พี่วิงจับได้อะเขาเปิดมาจะทำหน้ายังไง
ยิ้มดีใจ
จริงเหรอ ใครอยากได้พี่วิงยกมือขึ้น
แต่ว่ามันแลกเคสแปลก
หนึ่งสองสามนัดแลกเคสโทรศัพท์
เริ่ม
ขออีกทีนึงอย่าเพิ่งขยับอย่าเพิ่งขยับนะ ขอมาอีกทีนึงนัดแลกเคสโทรศัพท์กับคนในออฟฟิศกันค่ะ
เริ่มพี่สลันค่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหล ลูกค้า
คุณได้ใครคะ
ได้บิงค่ะ
พี่ได้แผลพี่เปลี่ยนได้ไหมคะ เกี่ยว ลันช์ตอนสามโมงยี่สิบเก้า
อันนี้โต๊ะร้าน
โอ้กินกับขยะ จัดไฟอะไรไว้อะไหนขอดูหน่อย ตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะทำการถ่ายงานนะคะ ก็คือคลิปแต่งหน้าแปลงโฉมน้องในออฟฟิศนะคะ ก็น้องกีตาร์เนาะเดี๋ยวนี่กี่โมงแล้ววะทำไมเวลาวันนี้มันนานจังวะ ตอนนี้ก็คือพี่ยุ่งมากจนพี่ไม่มีมือถ่าย vlog ตัวเอง พี่จะรบกวนฝากน้องกิมถือกล้องแล้วก็เดินไปเอาโทรศัพท์พี่หน่อยเพราะพี่พี่ไม่มีโทรศัพท์ตอนเนี้ยเดี๋ยวพี่จะเก็บเครื่องสำอางของน้องมา
พี่แก้มพี่บิงจะเอาโทรศัพท์เดี๋ยวนี้เท่านั้น ชาร์จแบต
เอาไป
ดูสคริปต์
เก็บเลยจ้า ไม่ไหวแล้วว่าสตูสตูฉัน ไม่เก็บเข้าไปไอ้ที่เมื่อวานเราเอาไปถ่ายงานอะ คิ้วมันอ่อนไปปะ
คิ้วมันทองอ่ะ มันต้องไม่ทองอ่ะ
พี่อยากได้น้ำตาลเข้มอะคือลุคนี้มันต้องมีความแบบน้ำตาลเข้มนิดนึงไหม คาร่าดูแลระดับแม่ไปไหนเจอแหละ เคยเห็นว่าเวลาพูดแบบคนที่เจอแล้วแล้วแบบอ๋อเจอแล้วแพ้พี่ขออย่างเดียวได้ป่ะถ้าคลิปนี้ถึงยอดอะเดี๋ยวพี่จะทำให้ทุกคนจริงๆแต่ว่าทุกคน น้องแก้มเป็นคนเดียวที่วันนี้สงบพี่พูดตรงๆเลยนะน้องแก้มกับน้องกีนคือวันนี้พี่ไอพลอยด้วยอีกคนนึงที่เหลือเนี่ยไม่ไหวแล้ว
แหมพอวันไหนหนูเงียบก็บอกให้หนูพูด
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
ใช่หัว
อันนี้
นี่น้องก็ซื้อลิปสีนี้ไปทาสิสวยนะ
อันนี้คือทำอะไร
วิธีดีดกระ
ขนตาแบบเนี้ยสวยนะ
Do you think there is a difference in how Gen Y and Gen Z work?
ความแตกต่างของการทำงานกับ Gen Y และ Gen Z ส่วนตัวไม่ไม่รู้สึกว่าต่าง ทำงานกับรุ่นไหนก็ได้ ชอบคนทำงานเป็น รู้ว่าตัวเองทำอะไรอยู่ รู้ว่าแบบตัวเองต้องทำงานอะไร คือชอบคนทำงานเก่ง ต่อให้จะเป็น Gen Y หรือ Gen Z ถ้าทำงานเก่งอ่ะก็ไม่ได้รู้สึกว่าแตกต่าง ขอส่งไมค์ต่อให้พี่ที่เป็น senior ประจำออฟฟิศค่ะ
อ้าวขอโทษนะคะทาลิปอยู่เลยค่ะ เบื้องต้นน่ะ Gen Z กับ Gen Y อ่ะไม่ได้ต่างกันในเรื่องของการทำงาน แต่ว่าต่างกันในเรื่องของไลฟ์สไตล์มากกว่า อย่างเช่นการหัวเราะหรือว่าคำพูด การแต่งรูปที่เป็น Gen Z ก็จะมีเอกลักษณ์ Gen Y ก็จะมีเอกลักษณ์ แต่ว่าในเรื่องของการทำงานก็รู้สึกว่าไม่ได้ต่างกัน หมายถึงว่า Gen Z กับ Gen Y บางคนก็เหมือนกัน ถ้าเป็นสไตล์การทำงานเข้าใจอย่างเช่น คนขยัน Gen Y กับคนขยัน Gen Z เขาก็จะทำงานเหมือนกัน ไม่ได้รู้สึกเขาต่าง คนขี้เกียจ Gen Y กับคนขี้เกียจ Gen Z อย่างเงี้ย ก็จะรู้สึกว่าเขาก็ทำงานเหมือนกัน มันไม่ได้แตกต่างขนาดนั้นอะขอส่งไมค์ให้จิกกี้จิกแก้ม จิกกี้จิกแก้มเลขาของ brinkkty ฮาไหมฮาดิหัวเราะเลย
ถ้าสมมติว่าเรื่องนิสัยการทำงาน คือเรารู้สึกว่าแล้วแต่คนไม่ว่าจะ Gen Y Gen Z มันอยู่ที่นิสัยคน แต่ว่ารู้สึกว่าความต่างจริง ๆ อาจจะเป็นแบบไอเดียแล้วว่าการพูดคุย กูอาจจะ blend in กับ Gen Y ได้มากกว่าหมายถึงว่าอาจจะคุยแบบกับ Gen Y รู้เรื่องกว่าภาษาเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าสมมติว่าเรื่องไอเดียรู้สึกว่าต่าง Gen Z เขาอาจจะแบบมีความ creative หรืออะไรแบบที่ Gen Y ไม่มีก็เลยรู้สึกว่าต่างกันตรงนี้นิดนึงแต่เรื่องนิสัยการทำงานแล้วแต่คนขอส่งไมค์นี้ให้กับอีปากมาก
ก็ต่างแต่ไม่ได้ต่างมาก Gen Y ออฟฟิศนี้ก็พออยู่กับเด็กมันเลยแบบซึมซับอะช่วงนี้มีอันนี้มาอัปเดตอะพี่เขาก็จะสนใจตามเทรนแต่ไม่ได้ตามแบบฝืนที่จะพยายามที่จะเป็นอะแต่ว่าเข้าใจว่าโอเคอ๋ออันนี้เหรอเพราะอะไรอ๋อทำไมเป็นอย่างนี้อะพออธิบายเขาเข้าใจอะเขาก็เล่นด้วยเขาก็ทำด้วยไม่ได้แตกต่างมากขนาดนั้นมันจะมีแค่แบบบางจุดเล็กๆที่ไม่เข้าใจ Gen Y ไม่เข้าใจ Gen Z Gen Z ไม่เข้าใจ Gen Y แบบนิดหน่อยขอส่งไว้ให้คนที่อยากจะใช้นามสกุลญี่ปุ่นคุกิมิยะ
พี่ว่าพี่ก็รู้อะไรใหม่ๆค่อนข้างเยอะ เพราะแต่ก่อนเหมือนเราก็รู้แค่ในวงแบบว่าวัยๆเราอะเนาะน้องๆก็มาทำให้เปิดโลกมากขึ้น อะไรที่เราไม่เคยรู้เราก็ได้รู้ มึงมึงเคลียร์ทางก่อนไหมอะ อยู่กับ Gen Y มันก็เป็นอย่างเงี้ยแหละ เราได้อะไรใหม่ๆมากขึ้น น้องมาสร้างสีสันให้กับพวกเราอะไรเงี้ย อย่างเช่นแบบพวกวงหรืออะไรเงี้ย หรือว่าดาราอะไรเงี้ย คือเราก็ไม่ค่อยรู้ใช่ปะ เราก็จะรู้แต่แบบช่องสามหรืออะไรที่แบบวัยๆเราอะแต่น้องก็มาทำให้เรารู้มากขึ้น แล้วก็แบบน้องๆเด็กๆทุกคนในนี้ก็ทำงานไวทำให้เราแบบรู้สึกกระปรี้กระเปร่า เวลาระหว่างทำงานก็คือมีการแบบคุยกันแบบไม่ทำให้เราเหงา งั้นขอส่งไมค์นี้ต่อให้กับน้อง พี ที Harry พี ที
พี่ก็ถ่ายให้หนูด้วย ติงติงติง
เค เอ Potter
อย่าง Gen Y อ่ะ หนูรู้สึกว่ามันไม่ได้ต่างขนาดนั้นเว้ย พี่แบบอัปเดตตัวเอง อย่างเช่นพี่บิง พี่ดีมอะไรเงี้ย
ต้องมีการเอ่ยนาม
ก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้ต่างกันขนาดนั้น ถ้าพูดในเรื่องของการทำงานก็รู้สึกว่าพี่บิงทำงานคล้ายๆเด็ก Gen Z มีความแบบ
ไวเหรอ
ไวอะไว ส่วนทำงานกับ Gen Z มันมีความคลิกกันง่าย เพราะว่าเสพสื่อเดียวกัน ชอบเกาหลีเหมือนกันอะไรเหมือนกัน
เออเออเออจริงจริงจริงป๊อปอะไรอย่างนี้
เออใช่ ก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้ต่าง
ก็ถือว่า Gen Y กับ Gen Z ก็คือทำงานร่วมกันได้
ใช่ถูก ขอส่งไมค์นี้ให้กับเด็กใหม่ที่เพิ่งมา
ก็รู้สึกว่าเราจะต้องตามทันเทรนด์เพื่อที่จะมาบอกพี่ๆบ้างเขาดูวัยรุ่นอะก็เลยไม่ต้องอะไรมากเหมือนเขาเหมือนรุ่นเดียวกับเราทำงานกับ gen เดียวกันก็ต้องใช้พลังเยอะนิดนึงเพราะว่าทุกคนร่าเริงมากงานเราขอส่งไมค์นี้ให้มาดามบริงนะคะ
โอนะร่วมงานกับ
คือด้วยความที่ทุกวันเนี้ยเหมือนพี่อะใช้ชีวิตอยู่กับ Gen Z เยอะมากชอบ Gen Z คือไม่ได้ชอบอะไรคือชอบใน energy เนาะมันจะมีอะไรใหม่ๆ แล้วก็ความสร้างสรรค์ละกันจาก Gen Z แต่ละ Gen อะเขาก็จะมีสไตล์ที่ไม่เหมือนกันละกัน พอเรามาทำงานกับ Gen Z เราก็ได้ vibe อีกแบบหนึ่งที่ไม่ค่อยได้จากคนรุ่นเดียวกันเป็นอะไรใหม่ๆสำหรับพี่นะแล้วก็สนุกดีเด็กฝึกงานน้องฝึกงานอะคือ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ส่วนน้องที่ทำงานอะยี่สิบห้า ถือว่าเป็นออฟฟิศที่แบบค่อนข้าง entertain เราได้มาก ส่วนเรื่องอื่นก็รู้สึกว่ามันเป็นสไตล์คนอย่างที่จรันพูดแหละ gen ไหนก็ไม่ได้บอกว่าทำงานดีไม่ดี แต่ละ gen มันก็มีทั้งคนทำงานดีทั้งคนทำงานไม่ดีเนาะยังไม่จบสัมภาษณ์ก็ยังไม่จบพี่ต้องไปถอนขนคิ้วให้น้องต่อ คือพี่เหลือถอนขนคิ้วให้น้องแล้วพี่ก็เหลือประชุมกับพลอยเนาะ
บอกว่าเออ เออ เออ
แค่ลองดูดิ
ให้พี่บีมดูเลย
ดูแล้ว ตอนนี้มาสรุปกันเนาะแต่ว่ากูโอเคกับกับกับที่น้อง
อัด vlog ต่อนะ
อ๋อเราเหลือเนี่ย โอเคกับพี่บอยร้านเดียว
โอเค จะมาทำงาน
เดี๋ยวทำงานต่อแป๊บนึง
เออเราขอโทษนะ คือคุยงานอยู่อะแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวแก้มส่งยอดที่กิ๊กที่เหลือไปให้ โอเคทีนี้ทำงานต่อนะสู้ๆ
จริงก็โปรไปแล้วนะ
คือมีคนเอาเครื่องดูดฝุ่นที่กูเพิ่งซื้อมาใช้ในออฟฟิศไป แล้วมึงดูพรมโคตรสกปรกเลยมาเตอร์ ทุกคนคิดว่าชีวิตเราจบแล้วใช่ไหมคะ ยังไม่จบนะคะ ตอนแรกจะทำถึงสามทุ่มกูว่าเลยสามทุ่มแล้วไอ้พลอยสรุปปกไปไหนเนี่ยนะน้อง เฮ้ยแต่พี่ว่าเอาเป็นตอนแต่งหน้าป่ะมันดูจะ engage กว่าปะ
พี่เป่าว่าไงพี่เป่าอยู่
แล้วคนแล้วคนที่เนี่ยเป็นอะไรไม่รู้นะ เลิกงานแต่ไม่กลับบ้านนะ อันนี้ฝึกงานด้วยนะไม่ยอมกลับบ้าน
กูยังไม่ได้จริงๆ สามารถกลับไปได้ตั้งแต่ประมาณสองชั่วโมงที่แล้ว
สามทุ่มครึ่งเนาะ
สามทุ่มสี่สิบหก
สามทุ่มสี่สิบหกคนตรงนี้เป็นอะไรกันไปหมด
ทำไมทุกคนดูหมด energy แล้วอะ
พี่ยังไหวนะ
ดูคนที่ไหว go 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 let's go
เราจะถึงคอนโดนะคะ เป็นเวลาสี่ทุ่มค่ะ
แต่ยังไม่เลิกงาน
ยังไม่เลิกงาน แก้ม ฝากจองรถด้วยสี่ทิพหาดใหญ่ bye bye นะน้องๆ bye bye จ้า
เจอกันอาทิตย์หน้า
เจอกันอาทิตย์หน้าค่ะ
เจอกัน
ฮัลโหล เย็นนี้กับนัทนัน ตอนนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มกว่าๆ พี่นันทำงานวันนี้เหนื่อยไหม
มาก วันนี้เราได้เคสใหม่ ขอบคุณนะสลัน ในวันที่ทำงานมาเหนื่อยๆก็ยังมีสลันมา เป็นกำลังใจให้
คนนึกออกปะว่าตอนเนี้ยคือกลับบ้านแล้วนะ แต่เมื่อกี้เพิ่งแยกจากกันนะ
จะต้องสนทนากันนะคะ เช้าเย็นนะคะ แล้วก็กลางคืนไปกันต่อ
เก็บผ้าก่อน
บอกผัวเธอเลิกโทรหาฉันได้แล้วยายมุนี
แหม กิจกรรมยาวนานมาก พี่นันวันนี้ไม่หมดสักที vlog เนี่ย พี่นันได้ยินเราปะเราจะให้เราเล่าให้ฟังปะฮัลโหล ฮัลโหล ตอนแรกว่าจะ vlog ถึงประมาณแบบว่าสามทุ่ม แต่ว่าสามทุ่มยังไม่ได้กลับบ้านเลย มากแก ชุดนอนลายใหม่ของน้องปื้มน่ารักมาก ล้างหน้าหน่อยพี่น้อง โอเค ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าทุ่มครึ่งนะคะ ถือว่าเป็น office vlog นะคะ มาอัปเดตให้ดูว่าช่วงนี้กิจกรรมเป็นอะไรบ้าง เดี๋ยวคืนนี้เราก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ เหมือนที่เราใช้ตอนเช้านะคะของ Cosrx The Six Peptide Skin Booster เฮ้ย อันนี้รสจริงอะอยากให้ทุกคนได้ลอง เนี่ยมันจะเป็นน้ำอย่างนี้เราก็ตบๆได้เลย ถ้าให้recap อะชีวิตตัวเองอะเวลาเข้าออฟฟิศอะก็จะประมาณนี้นะ ส่วนใหญ่ก็จะทำงานแล้วก็เล่น ก็ทั้งทำทั้งเล่น ก็ถือว่าเป็นวันทำงานที่มีความสุขแล้วกัน ตั้งแต่เช้าจนถึงตอนเนี้ยยังมีแรงอยู่อะยังไม่ง่วงถือว่า โอเค ก็หวังว่าทุกคนจะชอบ vlog คลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมว่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ สุดท้ายก่อนที่เราจะไปนอนนะคะ ก็จะใช้อันนี้ก่อนนอนเนาะ Peptide Collagen Hydrogel Mask ของ Cosrx เหมือนกัน คือช่วงนี้ต้อง boost boost ผิวนิดนึง เพราะว่ากิจกรรมฉันแน่นเหลือเกิน เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็คือจะไปเที่ยวไทยหาดใหญ่ ก็ฝากทุกท่านรอติดตามชมด้วยนะคะ ฉันยังไม่ได้นอน ทุกคนเราเราว่าเรานอนไม่หลับอ่ะ มันน่าจะเกิดจากการที่วันนี้มันมันเหมือนโดนเติมเยอะเกินไปอ่ะ เติมเด็กๆ เติมแบบเติมพลังเยอะเกิน alert เลยกู นี่คิดว่าแยกจากเพื่อนแล้วจะยังไม่ยังต้องวางสายกันใช่ไหม นี่ คืนเนี้ย ยาวไปยาวไป โอ๊ยถามงานหยุดเรื่องงาน คือถึงเวลานอนกูแล้วมึงยังจะมาถามเรื่องงาน